วิธีหาหุ้น on sale นะครับต้องใช้เวลานานไหมคะ เนื่องจากหุ้นมี เจ็ดร้อย กว่าตัวต้องดูกราฟทุกตัวไหมอ่านะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับความขยัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของเรานะครับในการค้นหาหุ้นหรือการสแกนหุ้นนะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับทั้งสามคอร์สของผมเนี่ยจะมีสอนเรื่องของเอ่อการสแกนหุ้นมันผ่านทีละ process นะคือถ้าให้เรามานั่งดูแบบไล่ตั้งแต่ A ถึง Z เจ็ดร้อย กว่าตัวเนี่ยมันอาจจะแบบอ้วกถูกไหมแต่ถามว่าผมทำไหมผมทำนะครับแต่ทำอยู่แค่ระยะเวลาเดียวนะครับพอเราทำช่วงสั้นๆเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพตลาดมากยิ่งขึ้นว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าใช้เวลาเยอะไหมใช้เวลาเยอะอย่างแน่นอนนะครับแต่มันมีอีกเคล็ดลับหนึ่งครับก็คือเราทำการสแกนหุ้นจากโปรแกรมก่อนในการตั้งค่า พี อี พี บี วี อะไรก็แล้วแต่นะครับสแกนออกมาปุ๊บเราได้หุ้นออกมาล็อตหนึ่งแล้วค่อยเอาหุ้นล็อตเนี้ยนะครับที่แบบอาจจะปันผลสูงอาจจะ มูลค่าถูก พี อี ต่ำ พี บี วี ต่ำอะไรแบบนี้นะครับเอาพวกนั้นนะครับอาจจะสแกนออกมาได้สองร้อยตัวสามร้อยตัวแล้วก็หุ้นเหล่านั้นมาทำไงครับมาทำการเช็คกราฟอีกทีหนึ่งมันก็จะทำให้เราประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมในการคัดหุ้นสองร้อยตัวกับการที่เราดูเจ็ดร้อย แปดร้อยตัวเนี่ยคำถามคือ ยิ่งดูมากยิ่งได้ประโยชน์มากยิ่งดูมากยิ่งเห็น scope ยิ่งเห็นความละเอียดของการสแกนได้มากขึ้นถูกไหมครับถ้าเราดูแค่ สองถึงสามร้อย ตัวการสแกนของเราก็จะแคบลงนะครับหรือบางคนอาจจะดูแค่เซ็ตห้าสิบนะกรอบในการลงทุนเราก็จะอยู่แค่ห้าสิบตัวมันอาจจะมีหุ้นดีๆนะครับที่อยู่ในเซ็ตร้อยนะครับหรือ small set หรืออยู่ใน เอ็ม เอ ไอ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมปัจจุบันเนี่ยผมอาจจะดูแบบหุ้นทั้งตลาดเนี่ย A ถึง Z เนี่ยนะครับประมาณสักปีละครั้งหรือสองปีครั้งนะครับแต่ว่าในการสแกนเนี่ยอาจจะสแกนทุกสามเดือนทุกสี่เดือนหรือทุกหกเดือนนะครับก็มันจะทำให้เราเห็น scope แล้วก็ติดตามตลาดได้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สามารถดูได้ทันนะครับเวลาเราเช็คกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ กรองมาระดับหนึ่งแล้วแหละนะหุ้นมันจะกว่าจะผ่านกราฟเป็นกราฟตีนเขาได้เนี่ยผ่านยากมากนะครับพอผ่านมาได้เราจะเราจะมีหุ้นที่ทำการบ้านน้อยลงนะครับนั่นคือเคล็ดลับครับว่าทำไมผมถึงสามารถสแกนหุ้นหรือวิเคราะห์หุ้นนะครับได้เป็นร้อยๆตัวเลยก็ใช้วิธีการเหล่านี้แหละคือสแกนก่อนแล้วค่อยมาเช็คกราฟเช็คกราฟเสร็จค่อยเช็คงบนะครับมันจะเป็น step แบบนี้เลยทำแบบนี้ได้นะมันจะง่ายนะครับซึ่งถ้าใครอยากเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับผมมีสอนละเอียดยิบเลยนะในคอร์สออนไลน์ก็ทักไปทาง inbox page Facebook Shopkrabb ได้เลยนะครับก็จะมีแอดมินคอยบอกรายละเอียดให้พวกเราอยู่นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีคำถามอะไรส่งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวมาทำคลิปตอบให้อย่างแน่นอนสวัสดีครับ